สวัสดีค่ะทุกท่านข่าวดีค่ะสำหรับคนที่ต้องการมีที่ดินนะคะ เป็นของตัวเองนะคะ มีโฉนดพร้อมโอนเลยตรงนี้หนึ่งไร่นะคะ อยู่ที่อำเภอปากพลีค่ะ จังหวัดนครนายกอากาศดีสุดๆเลย ตรงนี้เป็นธรรมชาติมากเลย และที่สำคัญทำเลทองทำเลดีมากเลยนะคะ อยู่ติดถนนโยธาธิการ และมีโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์กำลังก่อสร้างนะคะ ตรงนี้นะคะอยู่ระหว่างนครนายกกับปราจีนบุรีนะคะ ทางโยธาธิการนี้นะคะ วิ่งไปออกประตูเขาใหญ่ได้เลยค่ะนะคะ ที่เราเหลือแปลงสุดท้ายแล้วในหนึ่งไร่นี้นะคะ ให้ในราคาพิเศษพร้อมโอนให้ทันทีนะคะหนึ่งไร่นะคะสี่ร้อยตารางวา ตารางวาละ สี่พัน เท่านั้นนะคะ ไร่ละ หนึ่งจุดหก ล้านบาทพร้อมโอนให้ทันที มีบริการนะคะ ทั้งก่อนการขายและหลังการขายมาชมพื้นที่กันได้ ทุกวันทุกเวลาขอให้นัดล่วงหน้าที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า สอง ค่ะ ยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ